สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ Podcast พัฒนาตัวเอง ผมมีหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูอยู่บ้าง แต่ไม่ค่อยได้หยุดคิดอย่างจริงจัง นั่นก็คือพลังของการทำทันที หลายคนคงเคยได้ยินว่าการลงมือทำทันที หรือการไม่ผัดวันประกันพรุ่งนั้นสำคัญ แต่ว่าท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมมันถึงสำคัญ แล้วอะไรคือผลลัพธ์จากการทำสิ่งนั้นทันที โดยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับผม โดยข้อมูลใน Podcast นี้นะครับ อ้างอิงจากแนวคิดและเทคนิคเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง การจัดการเวลาและการสร้างนิสัยที่ดี ซึ่งปรากฏในหนังสือและแหล่งข้อมูลหลายแหล่งที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประสิทธิภาพและการลงมือทำในทันที ตัวอย่างเช่นในหนังสือ The 5 Second Rule โดยคุณ Mel Robbins เธอแนะนำกฎ 5 วินาที ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราลงมือทำทันที โดยนับถอยหลังหลังจาก 5 วินาทีเพื่อตัดสินใจลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ครับ โดยเราจะไม่ปล่อยให้ความลังเลมาฉุดรั้ง ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มพลังให้กับการลงมือทำและการลดการผลัดวันประกันพรุ่งได้ดีครับ หรือว่าจะเป็นในหนังสือ Getting Things Done The Art of Stress-Free Productivity โดยคุณเดวิด อัลเลน หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงระบบ GTD หรือ Getting Things Done ซึ่งเน้นการจัดการงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยการทำสิ่งต่างๆ ให้เสร็จทันทีที่สามารถทำได้ โดยการใช้หลักการ 2 minute rule หรือกฎ 2 นาที ที่แนะนำว่าหากงานใดใช้เวลาทำไม่เกิน 2 นาที ให้ทำทันทีเพื่อเคลียร์สิ่งที่ค้างไว้ วิธีนี้จะช่วยลดการผลัดวันประกันพรุ่ง และทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นเช่นกันครับ โดยข้อมูลจากหนังสือเหล่านี้นะครับ ช่วยสนับสนุนแนวคิดเกี่ยวกับพลังของการทำทันที ซึ่งจะช่วยให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และลดความเครียดได้ รวมทั้งเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วครับ สำหรับเนื้อหานะครับ ผมอยากจะเริ่มจากความหมายของพลังของการทำทันที ลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้เรามีอะไรที่เราอยากจะทำไหม อาจจะเป็นงานที่ต้องทำแต่ยังไม่เสร็จ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่วางไว้ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มลงมือ ความหมายของการทำทันทีคือการลงมือทำสิ่งที่ควรทำในตอนนี้เลย ไม่ต้องรอหรือผัดวันออกไป การทำทันทีช่วยให้เราไม่เสียเวลาไปกับความลังเล หรือความกังวลที่อาจจะเกิดขึ้น และการลงมือทำทันทีไม่ใช่แค่เรื่องของการเร่งรีบ แต่เป็นการตัดสินใจใช้พลังในปัจจุบันให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี หลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามีเรื่องที่ต้องทำมากมาย แต่พอคิดมากไปหรือเลื่อนออกไปนานเข้า มันจะกลายเป็นภาระที่ทับถมจนเรารู้สึกกดดัน และนั่นแหละครับที่ทำให้เราพลาดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของเราไป ซึ่งก็จะมีเหตุผลหลากหลายประการที่ทำให้การทำทันทีมีความสำคัญมากครับ ข้อแรกเลยคือ ลดความวิตกกังวลและเพิ่มความมั่นใจ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราต้องทำงานสำคัญบางอย่าง เช่น การเตรียมนำเสนองานหรือส่งเอกสาร การทำทันทีจะช่วยเราไม่ต้องกังวลกับงานนั้นตลอดเวลา เพราะเมื่อเราทำเสร็จ งานก็จะไม่วนอยู่ในความคิดเราอีกต่อไป นั่นทำให้สมองของเราโล่งขึ้น ได้พักและมีพลังในการคิดงานอื่นๆได้ดียิ่งขึ้นด้วย ข้อ 2 คือทำให้เรามีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น เมื่อลงมือทำทันที เราจะรู้สึกว่างานนั้นเสร็จเร็วกว่าที่คาดไว้เสมอ การทำแบบนี้ช่วยเพิ่มความรู้สึกว่าตัวเองทำได้จริง และรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นด้วย งานที่ทำเสร็จไปแล้ว จะไม่กลายเป็นภาระที่ค้างอยู่ และเมื่อเราเคลียร์สิ่งต่างๆไปได้อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้เรามีพลังเหลือสำหรับงานอื่นๆด้วยครับ และเหตุผลสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ มันจะสร้างแรงกระตุ้นและพลังบวกให้กับตัวของเราเอง ทุกครั้งที่เราทำสิ่งใดสำเร็จ มันจะเป็นแรงจูงใจทำให้เราอยากทำสิ่งต่อไป เพราะเราจะรู้สึกเราทำได้ เรามีความสามารถและพลังในการจัดการกับสิ่งต่างๆ การที่เรามองเห็นผลลัพธ์ทันทีเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับ และนอกจากนี้นะครับ การที่เราลงมือทำทันที มันก็มีผลดีในระยะยาวอย่างมากเช่นกัน อย่างแรกก็คือ ช่วยในการสร้างนิสัยการมีวินัยในตัวของเราเอง เมื่อเราทำทันที เราก็กำลังฝึกให้ตัวเองรับผิดชอบต่อหน้าที่ตรงหน้า เป็นนิสัยที่เสริมให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีวินัย และสามารถควบคุมตัวเองได้ โดยนิสัยนี้เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว ประโยชน์ข้อที่ 2 คือ การเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองครับ การทำทันทีจะทำให้เรามั่นใจในความสามารถของตัวเอง ความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นนี้จะช่วยให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับงานและเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในอนาคต ไม่กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ เพราะเราจะรู้ว่ามันจะยากแค่ไหน แต่ถ้าเราทำทันทีงานก็จะเสร็จได้จริง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ช่วยพัฒนาและเสริมสร้างความคิดเชิงบวกในชีวิตของเรา การลงมือทำทันทีทำให้เรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เราจะไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองหยุดนิ่ง แต่รู้สึกว่าตัวเรากำลังก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ สิ่งนี้ส่งเสริมความคิดที่เป็นบวก และทำให้เรามีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันครับ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อาจจะคิดว่าแนวคิดที่ผมพูดมาฟังดูดีนะ แต่การเริ่มต้นทำทันทีอาจจะไม่ง่ายสำหรับใครบางคน โดยผมมีเทคนิคที่สามารถนำไปฝึกใช้ได้ครับ ก็คือเทคนิคแรก การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ใหญ่ เช่นอยากจะอ่านหนังสือให้จบสักเล่ม ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อน เช่น อาจจะอ่านวันละหน้า หรือวันละ 5 นาที การตั้งเป้าหมายที่ทำได้ทันทีจะช่วยเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระ แต่จะรู้สึกว่ามันง่ายและสามารถทำได้จริง เทคนิคที่ 2 คือการใช้กฎ 5 วินาทีของคุณ Mel Robbins เธอมีเทคนิคการเริ่มต้นง่ายๆด้วยการนับถอยหลังจาก 5 4 3 2 1 แล้วเริ่มลงมือทำทันที เทคนิคนี้ช่วยให้สมองของเราไม่ต้องไปตัดสินซ้ำซ้อนว่าจะทำดีหรือเปล่า จะทำดีไหม จะเริ่มยังไง โดยเมื่อเรานับถอยหลังสมองจะรู้สึกว่าถึงเวลาต้องลงมือทำแล้ว และเราจะเริ่มต้นได้โดยไม่เสียเวลาไปกับการคิดมากเกินไป และเทคนิคที่ 3 คือการเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำและทำตามทันที การมีลิสต์รายการสิ่งที่ต้องทำช่วยเราเห็นภาพรวมได้ชัดเจน และเมื่อมีรายการแล้ว ให้เลือกสิ่งที่ง่ายและสำคัญที่สุดทำก่อน การทำรายการเป็นการสร้างวินัยเล็กๆ ให้เราจัดการสิ่งที่ต้องทำได้อย่างเป็นระบบ และจะทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้รวดเร็วขึ้น เพราะเรามีแผนการที่ชัดเจนครับ โดยมีตัวอย่างจากหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จจากการที่ลงมือทำทันทีนะครับ ลองนึกถึงคนที่ท่านชื่นชมดู ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาระดับโลกหลายๆคน เช่น โคบี้ ไบรอัน หรือ คริสเตียโน โรนัลโด ที่ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่เพราะเขามีพรสวรรค์เท่านั้นนะครับ แต่พวกเขามีวินัยและลงมือทำฝึกซ้อมในทันทีและทุกๆวัน โดยไม่รอให้โอกาสหลุดลอยไป เพราะทุกครั้งที่เขาตัดสินใจซ้อม ลงมือทำทันทีโดยไม่เลื่อนหรือผัดวันประกันพรุ่ง พวกเขาก็จะสร้างการพัฒนาในแต่ละครั้งทำให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกได้ครับ และจากการที่เราได้คุยกันในวันนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของการทำทันทีนะครับ มันไม่ใช่แค่การทำสิ่งต่างๆให้เสร็จเร็ว แต่มันเป็นการสร้างพลังบวกในตัวของเราเอง ช่วยเพิ่มความมั่นใจและทำให้เรามีวินัยในชีวิต การทำทันทีเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีการจัดการกับชีวิตของเรา ผมขอฝากให้ทุกท่านลองเริ่มฝึกทำทันทีจากเรื่องเล็กๆในวันนี้ เช่น ทำงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จทันที หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการทำความสะอาดโต๊ะทำงาน เพียงแค่เริ่มลงมือทำทันทีก็จะเป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความเป็นระเบียบ มีความสุข และมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นครับ ยังไงผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน และถ้าหากใครมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการลงมือทำทันที หรือมีเทคนิคการพัฒนาตัวเองมาแบ่งปันกัน ก็อย่าลืม Comment พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าทุกท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกด LIKE กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้ายผมเชื่อว่า คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ